AUDI FAMILY
ออดี้กินอะไรคะ
กุ้งเต้น
กุ้งเต้นนะคะ เอาแบบของเด็กไม่ใส่ปลาร้าใส่ผักด้วยเนาะ
นิดหนึ่ง
จะได้มีรสชาติใส่ผักด้วย
ฮัลโหลฮัลโหลนั่นหนูฮัลโหล
กุ้งเต้น กินแล้ว
น่ารักมากเลยอ่ะ
กินแล้วจะเต้นไหมกินแล้วต้องเต้นไหม
กุ้งไม่เต้นฉันเต้นเอง
เออ แล้วอย่างนี้แบบเผ็ดน้อยมันก็มันก็ตายอยู่ดีใช่ไหมคะ
เอ้าคุณแม่มันตายอ่ะ
อืม
มันขึ้นมาตายบนบกเองเลย
อืม ไม่ใส่นะ ไม่ใส่ปลาร้า
มันขึ้นมาตายเองเลยสงสัยมันจะอยากตาย
อุ้ยออดี้เคยกินหรือยังอะ
ไม่เคย หนูเคย
ออกัสเคยออดี้เคยยัง
อ่ะ อันนี้เคยกับพี่
พี่อะไร
พี่เฟอร์
ใช่เหรอ มั่วมาก
อุ้ยมีเยอะมาก
ได้แล้วมาเดี๋ยวขอ
เร็วมาก เปิดเลย
อ่ะเปิดเลย
เขย่าก่อนเขย่าก่อน
ต้องเขย่าก่อนเหรอคะ อ่ะออดี้เขย่า
เขย่าขอเขย่าเอง
อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวผัดกันเขย่า เออ อ่ะเร็วๆเขย่าอีก เต้นด้วย
คุณแม่ฝากนี้หน่อย
เออ
ฝากนี้ก็ค่ะกูไม่เต้นเราเต้นเองไม่ค่ะลองว่า
ไหน
ออดี้ทำไมเครื่องมันไม่ขึ้นมาเลยอ่ะเออ
เขย่าอีก เออเขย่าไว้เครื่องมันขึ้น
มันขึ้นอีกให้มันขึ้นอีก
อุ๊ย ไหนดูดิยังเต้นอยู่เลยอะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเปิดเลยเปิดเลยตอนที่มันเต้นอยู่อะ
เปิดเลย
เอาเลยเดี๋ยวเราจะมากินตอนที่เต้นอยู่นะคะ
ช้อน
อ่ากุ้งเต้น
ว้าวอู้อู้
มันอุ้ยอุ้ยอุ้ยมัน
มันจะกัดไหมอ่ะ
มันจะกลับ
มันจะกัดไหมอะโตออดี้บอกมันจะกัดไหมเอาเร็วเอาเอาเลย นี่พี่โอกัสชิมแล้วนะใส่ออดี้ด้วย ตาตาออดี้ตาออดี้เอาเร็วเร็วออดี้
เปรี้ยว
เอาเลยตอนนี้เราก็เดินมาแป๊บหนึ่งแล้วนะคะ
ใจเย็น
มันน่าจะเด้งแล้วนะ มันน่าจะหายเด้งเต้นแล้วนะอ่ะเปิด
พี่ว้าวเต้นอยู่เต้นอยู่เต้นอยู่เดี๋ยว
ไหนไหนอุ้ย
เต้นอยู่อ้าว
ออดี้เลย
อุ้ย
กินดิออดี้จะได้กินไหมเนี่ยเอาเร็วๆ
กิน
อืมเป็นไงเป็นไง
นี่ไงดิดูพี่ไอ้ดิดูพี่
อุ้ยอุ้ยมันเด้งออกมาออดี้เป็นไง
หมดไม่ได้กิน
เออ แม่ว่ามันเด้งเต้นหมดแต่ไม่ได้กินอ่ะ เอาเร็วๆไหนไหน เอาดิ
ไข่หมึกทอดจ้า
เฮ้ ย เป็นไงบ้าง
ขอโทษนะแต่ฉันต้องกินแก
อุ๊ย กุ้งแม่งหล่นเต็มเลยปิดแล้วปิดแล้วกินนี่เร็วขวางทางเขาแล้ว
เอา
เป็นไงบ้าง โอ้น่าจะได้กินประมาณสามสิบบาท ซื้อมาหกสิบ เป็นไงบ้างคะ เป็นไงบ้าง
มีอีกอ่ะ
อร่อยไหม
มัน
อร่อยไหมรสชาติอ่ะ
อร่อยรสชาติมันอร่อยนั้นแต่เผ็ดไปเกิน
อ่ะถือถือ ถือกินเองเอาการ์ดดูน้องให้หน่อยค่ะ
กวาง
กลัวอะไรล่ะ กลัวก็ไม่ต้องกินไหมอร่อยอร่อยนะคะ กับกุ้งเต้นนะคะ
ปีโป้กรอบ
ใช้มือเลยก็ได้ลูก
มือเลยถ้าช้อนไม่สะใจ เอาตัวที่มันตายแล้วอะเธอจะไม่กลัว
ตายย่างตัวเนี้ย
กระเด้งออกมาให้กินเลยอะ
เต้นยังไม่ทันหมดนะคะ มาต่อเยลลี่กันแล้ว ไหน
ถุงอยู่ที่พี่โต้คนเดียวเลย แล้วหนึ่งเอาถุงใส่ไว้ก่อนได้ไหม
แม่ขอสอบถามหนะคะว่ากุ้งเต้นมันเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้มันยังไม่ตายเลยนะเนี่ยรู้ปะมันยังดิ้นอยู่เลย
มันยันตึ๊ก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 ขอกิน
เออ แล้วกุ้งเต้นเป็นยังไงบ้าง ความรู้สึกอะอร่อยไหม
พอพอพอเรากินกุ้งเต้นใช่ไหมคะ
ของหวานไม่หวาน
เราก็จะเต้นค่ะ
อ่าไหนลองกินกุ้งเต้นให้แม่ดูดิ
เฮ้ยอันไหนของใครอ่ะพี่ออกัส
อันนั้นแหละกินได้ค่ะ
น้ำแข็งเฮ้ยอันนี้ก็จะขายเป็นตัวกรอบอยู่นะแต่แค่น้ำไม่มันไม่กระเด้งเลย
ตายหมดยังตายหมดยังเฮ้ยตายตายหมดแล้ว ตอนแรกที่ยังไม่
เพื่ออะไรอ่ะ ไม่ใช้นิ้วตักเข้าปากไปเลย
ตอนแรกที่ยังไม่ตายก็คือเต้นออกกล่องแบบเต็มพื้นอะซื้อมาหกสิบน่าจะได้กินประมาณสามสิบอะนอกนั้น
ยี่สิบ
นอกนั้นเต้นออกจากพื้นไหนกินกุ้งเต้นแล้วเป็นยังไงต้องเต้นป่ะโอ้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 ใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องอะไร ช่องอะไรคะ AUDI FAMILY หน่อยนะคะ